นอนลงเดี๋ยวถ่ายรูปก่อนเดียว นอนลงนอนลง พี่กับน้องนอนลงเลย อุ้ย อุ้ย ขั้นเขียว เปิดพัดลมทอดากวือวือหายแล้วนะ ลมแรงนอกบ้านยังไม่ได้พากันออกบ้านเลย จะออกบ้านกันไหม ไปไหม อ้าว นอนตีดากกันเนี่ยอ้าว <laughs> แต่หมู <laughs> แต่หมู <laughs> เจ๊หมู <laughs> มันพ่อใจหลายกองดากคนเอ้ยกองดากเอ้ยเหม็นดากแกกวะอ้าเหม็นดากปะแกกเลยเลยทำไมตาหักได้ปะแกกมันยิ้มเก่ง มัดหยอกแจก มักหยอกยิ้มเก่งผมเนี่ย เก๊หมูนะเก๊หมู เก๊หมู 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 พี่พี่นั่งลงเออเอาตบหัวมันตบหัวมัน เออเก่งมากเลยตบหัวมันเย้ยโอ้กูโบยตบหัวมันเย้ยตบหัวมันเย้ย ตบหัวมันเย้ยตบหัวมันเย้ยตบหัวไอ้แจ๊คขี้ดื้อเย้ยเออ <laughs> ก็ยุบหยอยุบหยอช้องตัวเย้ยรูปดอกเหมือนชอพงรูปหล่อเหมือนชอปง เหมือนเหมือนเหมือนชอละพงหรือเหมือนชอนรามปะ ดมกันดมกัน จุ๊บกัน เดี๋ยวแม่ออกไปนอกบ้านปล่อยออกไปนอกบ้าน ไปไหมออกนอกบ้านไหม แต่ลมแรงแรงแม่ค่อยอยากให้เขาออกไปเดี๋ยว ต้นไม้ล้มอะไร แต่แม่เนี่ยก็อยากจะเข้าป่าอยู่แต่ลมแรงแรง เออทำไงดีเนาะ